สวัสดีครับวันนี้ผม มาดูกับ หนึ่งจุดเก้า ปากทีซีจะบอกว่าเร็วที่สุดในบ้านฉาง ด้วยเวลา หกจุดเจ็ดเจ็ด อู่เก้ากิโลครับเราไปสัมภาษณ์กัน สวัสดีครับช่างอู
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย เป็นอะไรมายังไงทำไมถึงกดไป หกจุดเจ็ด วันนั้น
ผมอูเก้ากิโลนะครับอูวัฒนาออโต้เซอร์วิส
อ่า อ่าตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ซอยเก้ากิโลถนนเก้ากิโลเลยครับ
อ่านี่ครับช่างอู วันนี้มาสอบถามคร่าวๆ แต่ไม่บอกหมดนะใครใครจะไล่ยังไงก็ไปไปหาข้อมูลเอาครับช่างอูคันนี้เครื่องทำอะไรบ้าง
ก็เป็นเครื่องเดิมไล่ข้างเนี่ยครับ
อืม
ไล่ข้างไม่มีอะไรพิเศษ
อืมแล้วแคมเติมอะไรบอกได้ไหม
แคมก็เป็นแคมเกียร์เนี่ยครับหาเอง
ไง
หาเองไล่มาพักหนึ่งแล้ว
มีบางอย่างเครื่องมีคนสงสัยมากเลยที่วิ่งเวลานี้เครื่องเครื่องเครื่องเดิมหรือเครื่องซิ่ง
เครื่องเดิมครับ
เฮ้ยเครื่องเดิมด้วย
เครื่องเดิมเครื่องเดิม
ไหนเทอร์โบเทอร์โบมาดูเทอร์โบหน่อย
เทอร์โบเป็นของ อาร์ เทค นะครับ
อืมเทอร์โบอาร์เทค
โอ้ช่างรุ่งระยอง
อืมมีเทอร์โบฝาหน้าสามพันนะครับโอ้เอลเจ็ดสิบสาม
เอลเจ็ดสาม
นี่ตัวนี้ทำท่อไอเสียออกใหม่นะ
ก็มีท่อไอเสียของพีเจริญท่อไอเสียครับ
แหมพีพี
ของพี่พี
ท่อข้างด้วยนะพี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 เดี๋ยวเผื่อพี่พีเขาจะแจกท่อไอเสียอีกสักเส้น อันนี้ช่วงล่างเป็นไงหนึ่งห้าคิดว่าจะได้ไหม
<laughs> ก็หวังไว้หนึ่งห้าครับรอบนี้ช่วงล่างเก็บใหม่
อื
ทำใหม่
ม
หวังว่าจะเห็นหนึ่งห้า
หวังหนึ่งห้าตอนนี้ช่างอู
หวังไว้หนึ่งห้า
อยู่ที่หนึ่งหกอยู่นะหนึ่งหกหนึ่งหก
ได้หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกหนึ่งหกอยู่ตอนนี้ยังไม่ลงหนึ่งห้า
ยังไม่ลงยังไม่เจอเลยครับช่วงล่างไล่เองยังไม่เจอเลย
ใช่ อืมนี่ครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเขาเป็นมายังไงเดี๋ยวว่างๆวันนี้ฝนตกเดี๋ยวเราจะลึกกว่านี้วันนี้เอาคร่าวๆช่างอูแล้วแล้วกล่องกล่องไคจูนะครับ
กล่องผมจูนเองครับ
อ๋อ กล่องจูนเอง
ดีนับ กล่องหลักใบเดียว
แล้วถ้าทุกท่านอยากทำสเต็ปนี้เท่าไหร่
เอาแต่เครื่องอย่างเดียวหรือว่า
เอาแบบมารถเดิม
หรือว่าช่วงล่างด้วย
รถเดิม รถเดิมเลยแต่อยากได้แบบเนี้ย
รถเดิมเลยแต่อยากได้แบบนี้
ใช่
ก็ต้องมีแสนสองอะครับ
อืมแสนนะครับถ้ามารถเดิมนะ
ใช่ช่วงช่วงลงช่วงล่างด้วย
รถเดิมๆ อินเตอร์ได้ด้วยไหม
ได้ได้
อ๋อได้ได้ได้หมดเลย
ใช่
ได้แรงแบบนี้เลย
ใช่
โอ้ของจริง
ต้องมีแสนสอง
แสนสองมาเดิมนะ จะมามาเดิมได้ มาเดิมๆไม่มีอะไรท่านจะได้กลับไปแบบแรง คุ้มแน่นอน โคตรสุด นี่นะครับอู่ช่างอู่เก้ากิโลนะครับ มาแรงตอนนี้มาแรง เขาเขาเขายืนอยู่หกแปดช่างอู่มาหกเจ็ด สุดจริง แล้วฝากติดตามช่างอู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเครดิตเฟซช่างอู่ไว้ให้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันงานชิงไฟวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
ครับ ครับผม
ใช่ฝากช่างอู่ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับช่างอู่
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผม